คอลัมน์กาแฟดำ อินโดนีเซียกับส้มหล่นจากการเผชิญหน้าของยักษ์ใหญ่ เมื่อวานเขียนถึงประเด็นอุตสาหกรรมย้ายจากจีนไปอินเดีย เมื่อเกิดสถานการณ์ที่สหรัฐกับจีนใช้นโยบาย de-risk หรือลดความเสี่ยงของกันและกัน เพื่อเอาชนะคะคานกันในเวทีระหว่างประเทศ อินเดียได้ส้มหล่นไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเป็นหล่นที่อินโดนีเซีย ความจริงในภาพรวมแล้วสำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบการค้าพหุภาคีแบบเปิดมีประโยชน์อย่างมาก เพราะภูมิภาคนี้สามารถบูรณาการกับทั้งโลกได้ เนื่องจากนโยบายการค้าแบบเปิด และอยู่ในตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เอื้อต่อการค้าขายและขนส่งอย่างยิ่ง และเมื่อมีการลดความเสี่ยงในรูปแบบของการกระจายห่วงโซ่อุปทาน ก็เพิ่มโอกาสของการไหลเข้าของเงินลงทุนจากข้างนอกอีกด้วย ศูนย์การผลิตนิกเกิลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค อยู่สวนอุตสาหกรรมอินโดนีเซีย โมโรวาลี หรือ IMIP ในเมืองสุลาเวสี ว่ากันว่าที่นี่เปิดไฟส่องสว่างตลอดทั้งคืน เพราะพนักงานกว่า 40,000 คนต้องประจำไซต์งานตลอดเวลา อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่เกือบ 4,000 เฮกตาร์ หรือ 25,000 ไร่ ใช้เวลาขับรถ 45 นาทีจากปลายด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง มีโรงไฟฟ้า พื้นที่ท่าเรือ และแม้แต่สนามบินเป็นของตัวเอง เมื่อ 11 ปีก่อนบริเวณนี้เป็นป่าฝนหนาทึบ และเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านประมาณ 3,000 คน พอทุนจีนบุกนำโดยสิงซานโฮลดิ้งกรุ๊ป บริษัทเหล็กกล้าไร้สนิมยักษ์ใหญ่ก็เกิดการเปลี่ยนป่าไม้เป็นโรงงาน บริษัทฮามิดมีนาเป็นผู้ส่งออกนิกเกิลจัดหาแร่ให้กับประเทศจีนอย่างแข็งขัน บริษัทอินโดแห่งนี้ลงทุนร่วมกับชิงซานสร้างโรงงานแปรรูปนิกเกิลแห่งแรกในปี 2013 ธุรกิจยักษ์ชิงซานของจีนมองว่าหุ้นส่วนอินโดนีเซียเก่งเรื่องการสร้างโรงงานและการผลิต และแน่นอนว่าบริษัทในประเทศย่อมจะรู้เรื่องกฎระเบียบและรายละเอียดระบบราชการของอินโดนีเซียอย่างถี่ถ้วน ส่วนจีนมีเทคโนโลยีและทุน แร่นิกเกิลเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตเหล็กกล้าไร้สนิมมายาวนาน และกำลังกลายเป็นส่วนประกอบสำคัญมากขึ้นสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในยานพาหนะไฟฟ้า สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศประมาณการว่าภายในปี 2040 เทคโนโลยีพลังงานสะอาดจะมีสัดส่วนถึง70%ของความต้องการนิกเกิลทั้งหมด อินโดนีเซียเป็นแหล่งนิกเกิลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นผู้ขุดแร่นิกเกิลรายใหญ่ที่สุด เพราะสามารถสกัดได้เกือบครึ่งหนึ่งของอุปทานทั่วโลก ในขณะเดียวกันจีนก็มีบริษัทแบตเตอรี่และเทคโนโลยีสีเขียวรายใหญ่ที่สุดของโลกเช่นกัน จึงเป็นการสอดประสานที่ลงตัว IMIP รับบทถลุงและปรับแต่งนิกเกิลในปริมาณมหาศาล และมีส่วนสนับสนุนความพยายามของจีนในการกระจายแหล่งที่มาของปัจจัยการผลิตที่สำคัญ ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจ การเติบโตทั่วโลกของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV และแบตเตอรี่ไม่ได้เป็นเพียงแรงผลักดันเพียงอย่างเดียวที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของโมโรวาลี เรื่องของเรื่องคือคำสั่งห้ามการส่งออกสินค้าแร่นิกเกิลของอินโดนีเซียตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งถูกวิพากษ์จากสหภาพยุโรป WTO และกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF แต่คำสั่งห้ามนี้เองก็ทำให้นักลงทุนต่างชาติต้องสร้างโรงถลุงแร่ในประเทศอินโดนีเซีย เท่ากับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการส่งออกโลหะและสร้างงานจำนวนไม่น้อย ในปี 2014 การส่งออกแร่นิกเกิลของอินโดนีเซียมีมูลค่า 1.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ พอถึงปี 2565 ส่งออกผลิตภัณฑ์นิกเกิลมูลค่ากระโดดไปที่ 34 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นสะท้อนถึงตัวคูณมหาศาล วันนี้หลายบริษัทกำลังทำงานร่วมกันที่โบโลวาลี เพื่อผลิตแร่ตัวนี้ที่บัดนี้มีสมญาว่าเป็นทองคำแห่งศตวรรษที่ 21 แล้ว โดยมีการลงทุนเกือบ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึง 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 180,000 ถึง 200,000 ล้านบาท อินโดนีเซียกำลังส่งสัญญาณว่าเรายินดีต้อนรับทุกคน เราไม่สนใจว่าคุณจะมาจากตะวันตกหรือตะวันออก เราทำธุรกิจไม่มีการเมือง ไม่เพียงเท่านั้นเพื่อก้าวขึ้นสู่ห่วงโซ่ที่มีคุณค่าเพิ่มขึ้น อินโดนีเซียกำลังสร้างระบบนิเวศสำหรับแบตเตอรี่รถยนต์และแบตเตอรี่ลิเธียมให้สมบูรณ์มากขึ้นทุกขณะ ในปี 2022 ประธานาธิบดีโจโก วิโดโด เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกที่ประกอบในอินโดนีเซีย ซึ่งผลิตโดยฮันได และกำลังทำงานร่วมกับบริษัทเกาหลีใต้อีก2แห่งเพื่อผลิตแบตเตอรี่ EV ในอินโดนีเซีย เมื่อปีที่แล้วตอนเขาเยือนออสเตรเลียมีการลงนามข้อตกลงในการทำเหมืองลิเธียมและนิกเกิลเพื่อผลิตแบตเตอรี่ EV โดยมีการย้ำถึงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ระหว่างทั้งสองประเทศในสาขานี้เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ขณะที่จีนมี BYD จับมือกับวูหลิงผู้ผลิต EV สัญชาติจีน สหรัฐก็มีเทสลาที่กำลังหารือโครงการลงทุนกับรัฐบาลอินโดนีเซียเคียงคู่กันไป ในอนาคตอันใกล้นี้บริษัทจีนสามารถแปรรูปนิกเกิลในอินโดนีเซีย จากนั้นจึงประกอบเป็นแบตเตอรี่ EV โดยเกาหลีใต้ และอาจรวมถึงบริษัทออสเตรเลียเพื่อผลิตรถยนต์ในอินโดนีเซีย ผู้ผลิตในอเมริกาและจีน ในโลกที่ต้องเผชิญกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ จาการ์ตามองว่าความร่วมมือระดับโลกดังกล่าวเป็นอนาคตของการพัฒนาชาติ เป้าหมายสำคัญคือการหลีกเลี่ยงการกระจุกตัวของห่วงโซ่อุปทานในมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยุทธศาสตร์คือการพยายามกระจายห่วงโซ่อุปทาน โดยไม่แสดงว่าโอนเอียงไปอยู่มหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง ที่น่าสังเกตคือเทคโนโลยีของจีนในด้านการประมวลผลนิกเกิลล้ำหน้าประเทศตะวันตกจะช้ากว่า 10-15 ปี แต่นั่นไม่ได้แปลว่าอินโดนีเซียจะเลือกจีนหรือสหรัฐเป็นหลัก เป็นที่มาของการประกาศร่วมมือที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย เพราะเป็นที่ยอมรับว่าไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือภูมิภาคเดียวที่สามารถเติมเต็มแร่ธาตุสำคัญทั้งหมดที่เราต้องการสำหรับการปรับตัวเข้าสู่พลังงานสะอาดตามมาตรฐานโลกได้ เมื่อเร็วๆนี้ IMF ประเมินว่าอาเซียนจะยังคงเติบโตเร็วกว่าค่าเฉลี่ยโลกที่ 1.5 เท่า ในด้านการค้าภูมิภาคนี้มีการเติบโตสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกในปี 2022 ถึง 5 เท่า หากอาเซียนรวมตัวกันสำแดงความแข็งแกร่งให้มหาอำนาจทั้งหลายได้รับรู้ว่าจะต้องไม่ถูกบังคับให้ต้องเลือกข้าง ผลสุดท้ายทรัพยากรของอาเซียนก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกประเทศในโลกนี้อยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนทั้งนั้น ดูตัวอย่างของอินโดนีเซียแล้ว ไทยเราจะต้องทบทวนยุทธศาสตร์กันหลายตลบ จึงจะวิ่งไล่ทันเพื่อนเราในอาเซียน